สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูนกมีกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบ Brain Gym มาฝากเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเด็กๆไม่ยากเลยค่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ เด็กๆ เพียงแต่ใช้มือทั้งสองข้างนะคะของเด็กๆเท่านั้นเองค่ะ เพื่อมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหว Brain Gym กันค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆลองมาปฏิบัติตามคำสั่งของครูนกพร้อมกันนะคะตบมือ2ครั้ง 1 2ต่อมานะคะครูนกจะให้เด็กๆปฏิบัติตามทิศทางที่ครูนกจะบอกเด็กๆด้วยนะคะ ยื่นมือไปทางซ้าย ยื่นมือไปทางขวา ยื่นมือไปข้างหน้า ชี้ไปด้านหลัง ขึ้นด้านบน ลงด้านล่าง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมคลิปพร้อมกับครูนกเลยนะคะ
เรามาเริ่มการเคลื่อนไหวแบบ Brain Gym ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมไหมคะคุณดา
พร้อมแล้วค่ะครูขวัญถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
1 2 ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 ซ้าย 1 ขวา 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ Brain Gym กันแบบเร็วๆกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
1 2 ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 ซ้าย 1 ขวา 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง
เป็นยังไงกันบ้างคะทำทันคุณครูหรือเปล่าคะไหนใครทำทันยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกฝนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำได้เองค่ะ กิจกรรม Brain Gym นะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบง่ายๆ ที่พัฒนาสมองทั้งสองซีก ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เด็กๆอย่าลืมฝึกทำกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ